ก่อนข้างหน้าเส้นแห้งไว้ ไปหัวมา
กันแล้วเว้ยเฮ้ยเอาตังค์มาเว้ยเฮ้ย
เบาไว้ก่อนเบาไว้ก่อนเบาไว้ก่อน แป๊บนะ นะแป๊บนะครับทุกคนมาอยู่ในร่มไว้ทุกคนออกมาเลยทุกคน
มาแน่นๆเลยมาดูแน่นๆเลย
ข้างหลังขึ้นมาเลยครับอย่าไปโดนแดดครับ
แน่นๆเลย
คืออย่ามีก็ได้นะข้างหลัง ข้างหลังเข้ามาข้างหลังเข้ามา นะ
ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้ว
เอามาก็มาดิ
ไอ้พ่อ
มาต้องบอกด้วยเหรอ
เจ้า
ต้องยกมือไหม
ขันหมากไปแล้ว
พ่อแม่ขอเข้าหน่อยนะคะ ขอเข้าหน่อยได้ไหมคะ
เข้าหน่อยได้ไหมครับ
พร้อมเทปไปแม่เอาแม่พูดแล้วกันนะ
ขอเข้าหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะคะ แม่มองหน้า
ได้ไหมคะเข้าหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะแม่ฟังผมนะ5 4 3 2
ขอเข้าหน่อยได้ไหมคะ
ครับพ่อขอที
ขอเข้าหน่อยนะครับ
พูดดังๆเลยพ่อ
ขอเข้าหน่อยนะครับ
พ่อมองไป5 4 3 2
ขอเข้าหน่อยนะครับ
ขอข้าวหน่อย
ขอข้าวอยู่แล้วครับ
ขอข้าว กินข้าวแล้วเหรอ ขอข้าวหน่อยนะครับ เอา
พี่บอกว่าเข้าไม่ได้นะคะ
เข้าไม่ได้นะคะ
พี่มองไปทางนี้มองนะพ่อเอาใหม่5 4 3 2
เข้าไม่ได้นะคะ
โอ้ไม่ได้นะคะหมดเลยก็ไม่ได้ ออกไปเลยเดี๋ยวพี่เข้าใจไม่ได้
เดี๋ยวนะครับ เดินหน้าหน่อยเดินหาพี่นี่ต้องการ background
มันเป็นประตูนะเดี๋ยวหัวแตก
มองแม่ไว้มองแม่ไว้
แตกเป็นขันหลุดมาช่วยเลยเขาเข้าพวดเลยนะ
ก็มีค่าผ่านทางคนก็ตอบอย่างนี้เลยให้สวนกัน นะตอบคนนี้ตอบ
มีค่า มีอะไรมีค่าผ่านทางไหมคะ
มี
5 4 3 2
มีค่าผ่านทางไหมคะ
น้อง
ผู้หญิงพูดนะ
<laughs>
เมื่อกี้เขาถามแล้วไงเขาถามแล้วใช่ไหมเขาเข้าหน่อยได้ไหมนี่
น้องเขาตอบว่า
ก็มีค่า
ให้หนูถามใช่ไหมคะ
ต้องมีค่าผ่านทางด้วยนะคะาประตู
ค่
ต้องพูด
ต้องมีค่าประตูด้วยนะคะ
ใครเปิดเพลงแล้ววะเนี่ย
ผ่านทางด่วน
อาจารย์เปิดเพลงเหรอบอกเงียบไว้ก่อน
จะใช้เสียงจริง อย่าไล่ออกอัลบั้มเลยนะเนี่ย
ยังมาเลย
เอออย่างเงี้ย
เออเราเลย
มองแม่ไว้มองแม่ไว้ทำนะ5 4 3 2
ต้องมีค่าผ่านทางด้วยนะคะ
เหรอคะได้ค่ะ
จ่ายค่าประตูไปเลย
ยังไม่จ่ายเลย
เอาเฮพ่อกับแม่จ่ายค่าประตูไปเลย
แม่จ่าย
แม่บอก
ครับแม่บอกว่า
ไงได้ค่ะยกซองขึ้นนี้เลยนี่ผ่านหน้ากล้องไหมยกซองขึ้น
ไอ้พระเอก
ยกเลยยกเลย
นิดนึงต่ำหน่อยเอ
ยกซอง ยกดิ เนี่ยก็มองหน้าเขายกซองความหมายก็รู้กันแล้ว พอดีอย่าบังหน้าตัวเอง
พร้อมนะ5 4 3 2
แม่จ๋าจ่ายค่าประตูเงินประตูทองไปเลยจ่าย
มองนิ่ง
ๆเปิดดู
นี่ค่ะ
รับเลย
มองหน้าคนนี้ไหมมองหน้านี้พูดเขาเลยไม่ต้องพูดกับพวกผม
ดึงปุ๊บเลย
เอาแม่ลงแล้วก็ขึ้นใหม่แค่นั้นเองเอาลงแล้วขึ้นใหม่
แค่นั้นแหละ
5 4 3 2
จ่ายค่าประตูเงินประตูทองไปเลย
รับเลยน้อง
ปุ๊บ
ขอใหม่แม่ยกปุ๊บแล้วก็ยื่นให้น้องรับเลย รวบช็อต5 4 3 2
จ่ายค่าประตูเงินประตูทอง
รับเลยรับเลยยิ้มพัด พ่อ แป๊บนึงครับพ่อรอแป๊บพ่อรอแป๊บนะพ่อรอแป๊บนะ พร้อม เทปไป5 4 3ข้างหลังยิ้มยิ้มไว้5 4 3 2รับพี่รับเลย เดี๋ยวเฮอีกทีคือตอนเขาปล่อยนะ
ปล่อยเชือก
นะครับ
ปล่อย ถือไว้คนนึงนะ
ไปฝั่งไหนก็ได้ปล่อยก็ได้
ปล่อยสองครั้งนะปล่อยครั้งเดียว
เขาจะเอาภาพ เขาจะเอาภาพ
ทางนู้นก็ได้ปล่อยนู้นมาทางนี้เดิน
ไม่ปล่อยเดี๋ยวผมย่อลงไปนะ
หัวหลุด
จริงเลยนะ ว่าตอนหัวกว้างเลย
พร้อมเทปป่า5 4 3 2
เอ๊
เดินเข้าไปเลยทุกคนเดินเข้าไปเลยครับผ่านไปเลยครับผ่านกล้องไปเลย ผ่านกล้องไปเลยไป เข้าไปเลยอ้าวผ่าน
มาเลยมาเลยมาเลย
เลยจ้าเข้าไปเลย เข้าไปเลยอ้าวพักก่อนไปกินข้าว คัด ของหนูนี่ชุดแดงเอาไว้เส้นผ้า
ไม่ต้องเปลี่ยนชุดเลยเนาะเดี๋ยวก็ไปเต้นต่อนะเดี๋ยวชุดนี้เลยเนาะ ไม่เหนื่อยให้เขาพักเหนื่อย
ตอนนี้ทำเป็นชั่วโมงหน้าดูสนใจว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่
ทำอะไรกันอยู่
เขากำลังไหว้กันอยู่ ตอนนี้มันทำอะไรอยู่วะ
ไอ้ทิศสวมแหวนเลยทิศ
คุยกันได้นะครับคุยกันที่โอ้ยแหมถ้าเป็นเราดีเว้ยนินทากันได้นินทากันได้ครับ
เรารอเอง
ดีครับดีครับ
โอ้ย แหวนนะวัด 4-5 วงเลย
ดีครับ เอาแหวนไปเปลี่ยนยิ้มมานะครับดีครับทุกคนครับ เฮ้ยไว้ครับดีครับ
เฮ้ย เฮ้ยกำไรก็เลิกเลย
ได้
สวมเลยสวมเลย
อีก3 วัน
เฮ้ยเฮ้ย
ดีครับดี
เฮ้ยใส่เลย เฮ้ยใส่เลย
ดูเป็นแล้ว
เจ้าบ่าวก็หล่อว้าวเฮ้ย
ดีครับ
เฮ้ยใส่เลยใส่เลยเจ้าบ่าวใส่เลย
หอมเลย
ใส่เลย
เจ้าบ่าวหอม
ใส่ใส่ข้อมือ
เบา
เจ้าบ่าวหอมเลย
หอมเลย
ตอนนี้คือ
หอมแม่เลย
เขาจะหอมกันแล้วเขาจะหอม ช็อตเขาจะหอมเชียร์กันหน่อยนะครับ
หอมเลย
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
หอมเลยหอมเลย
หอมเลยอย่างนั้นถูกต้องเลย มันต้องอย่างนั้น น้าสอนไหมบอกแล้ว ให้แกล้งล้มใจเลย
ดีครับดีครับ
เฮ้ยใส่เลยใส่เลย
หอมเลยหอมเลย
สวมแหวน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 
สวมแหวนเลยสวมแหวน
สวมแหวน
เออ
ใส่ปอกเลย ใส่ข้อมือ สวมเลย
มันต้องอย่างนั้น
ต้องอย่างนั้นนี่บอกแล้วอย่ามี แม่มึงเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยหมาเขาจะเป็นลม
ตอนนี้คือมีความสุขกับเขานะครับทุกคนแบบไม่ได้เท่าไหร่แต่รู้สึกอิ่มเอมใจมีความสุขนะครับ
หน้านิ่ง
5 4 3 2
ดีใจสิดีใจ
ดีใจครับ
น้ำจะไหล ดีใจมากน้ำจะไหล
ดีดี
เออน้ำกูเยอะแล้ว
ปกติจิกหน้าเดียว
ไม่น่าเชื่อ
กูดีใจกับเขาโอ้ยน้ำกูจะแตกแล้ว ขี้กูจะแตก
ยังเล่นตลกตรงไหน
ร้อนเลยเนี่ยน้ำกูแตกเต็มเสื้อแล้ว
ให้ตกลงเจ้าบ่าวเจ้าชู้ให้เจ้าบ่าวเจ้า
ปรบมือครับทุกคนปรบมือครับ โอเคครับร้อยครับพักผ่อน
โอ้โห
นะครับ
สวัสดีนะครับ ติดตามช่อง TT ถ้าลืมช่องตัวเองนะ TTV New ออนไลน์นะผู้ติดตามผมก็ที่ดูอยู่ก็70 ล้านคน ที่ผมทำอยู่นะฮะ70 ล้านคนของ YouTube ก็อันนี้ก็คงจะเดี๋ยวจะส่งไปนะฮะ ทำดังนาทีเดียวนี่แหละ นะเดี๋ยวจะให้ผู้ชมได้ชมบรรยากาศกับเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกของอาจารย์สนธิชัยแสงทองนะผู้ชมจะได้ชมกันผมไลฟ์ ไปบางส่วนแล้วก็ปล่อยขึ้นไปแล้วด้วยเดี๋ยวได้ชมกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะปล่อยชุดใหญ่ให้
เปิดแล้วเปิดเลย แหวนเลย แหวนออกเลย แหวนออก นั่นแหละ ดีมองหน้ายิ้มสวย โอเค ครับนะ จับมือผู้หญิงเลยป้า มือไหน เอาใหม่เอาใหม่เอาวางไปอ่ะช้อนมือมาช้อนมือมา ขอโทษทีเอาใหม่แป๊บนะแป๊บนะ เทป5 4 3 2ล็อก ครับ ออกจับมือไว้มือค้างไว้มือค้างไว้ 5 4 3 2ตอบเลย ครับ พ่อหลังนะพ่อหลังเห็นหน้าอยู่นะพ่อยิ้มยิ้มหน่อยนะพ่อหลังยิ้มยิ้มด้วยนะ5 4 3 2กำลังสวมแล้วยิ้มมองหน้าผู้หญิงไว้ยิ้ม ยิ้ม นุ่นยิ้มแล้วใช่ไหม หรือจะร้องไห้ ครับ ยิ้มแล้วใช่ไหม เหมือนร้องไห้เลย ซึ้งเหรอ พ่อยกตัวนิดเดียวพ่อ พ่อโอเคได้หน้าพ่อนิดนะทำไมนะ5 4 3 2ยิ้ม
ที่บ้าน ท่าน
ครับ ผู้ชายนะครับ
แล้วออกมานะ ไปส่งแล้วออกมานะ
พี่ไม่เห็นมือ เอาหน้าสีหน้าอย่างเดียว สีหน้าอย่างเดียวนะพร้อมเอฟ5 4 3 2เอามองหน้า
อ๋อ
ครับ ผู้ชาย แต่งงานผมนะครับ5 4 3 2 นะ แม่ไม่ใช้เสียงหรอก เอานะ มองนะมองนะ
ขโมยออกไปให้
มองหน้ายิ้มกันไว้นะ มองหน้ายิ้มยิ้มกันไว้นะ แม่ ชิดมานิดเดียวแม่ แม่ขยับตัวชิดไว้หน่อยโอเคครับ ดีแม่พร้อม5 4 3 2ยิ้ม ครับ อ่ะต่อไป สวมแหวนเสร็จแล้วเมื่อกี้ก็เชียร์หอมแก้มหอมแก้มนึกออกไหม นะหอมแก้มหอมแก้มนะ จะหอมยังไงไหนทำท่า บัง
มองเลยมองแบบนี้นะ
โอเคได้นะ ตัว พร้อม เทปไป5 4 3 2ครับขออีกทีนะ มุมไม่ได้
อุ้ยไม่มืออาชีพเลยอ่ะไม่จูบจริง
เออ
แม่ขยับตัวทางนู้นนิดเดียว แม่ตามแม่ขยับชิดไปโอเคแล้ว
เชียร์เยอะนะอย่าเชียร์เยอะเยอะตื่นเต้น
พร้อมเทปไป5 4 3 2หอมแก้มหอมแก้ม ป้า ขออีกทีนะไอเราลึกขึ้นมาอีกนิดนึงลึกขึ้นมาอีก5 4 3 2ยิ้มนุ่นยิ้มไว้ยิ้ม คัดขออีกทีนุ่นเอาแบบเขินเขินเอาแบบเขินแบบทำหน้าแบบ จะให้หอมดีไม่ให้หอมดีแล้วก็ฟังกองเชียร์ไปด้วยเขาก็เชียร์ใช่ไหมเราก็
มันดูหอมจริงเหรอ
เขินเขินกองเชียร์ด้วยทำได้ไหมลองดูอ่ะ5 4 3 2นะ
หอมคืนหอมคืนหรอใช่ไหม
เฮ้ยอายตอนหอมเสร็จหอมอายด้วยอาย ยื่นชื่อไปหน่อย อ่ะนะขอทีนะ5 4 3 2ยิ้มมองหน้านางเอกยิ้ม ยิ้มยิ้มไว้ยิ้ม ครับ ขอพ่อแม่สลับนิดนึงครับ ไม่ได้ไม่ได้เอาพ่อมองหน้าลูกไว้พ่อมองหน้าลูกไว้มองไว้นะมองไว้นะ ยิ้มพ่อยิ้มยิ้มไว้ดี